สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามีปัญหามาชวนปวดหัวกันอีกแล้ว ปัญหาของเราวันนี้ก็คือ เราอยากจะหาความสูงของต้นไม้ต้นนี้ โดยสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ มุมนี้กลาง สามสิบ องศา และความยาวตรงนี้คือ สามสิบ เมตร แบบนี้เราจะมีวิธีการหาความสูงของต้นไม้นี้อย่างไร เรามาติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ ในการแก้ปัญหาข้อนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ฟังก์ชันตรีโกณที่เราควรรู้หลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan นะคะ ส่วนฟังก์ชัน cot ฟังก์ชัน cosec หรือฟังก์ชัน sec เนี่ย มันเป็นส่วนกลับของฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเรารู้เพียงแค่ฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan ก็ได้แล้ว สมมติรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมนี้นะคะ เป็นมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา มุมนี้คือมุมเซตา เราจะเรียกด้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับมุมนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมตรงนี้ เราจะเรียกด้านนี้ว่าด้านตรงข้ามมุมนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าข้ามนะคะ ข้าม ข้ามก็คือตรงข้ามมุม มุมนี้เป็นมุมฉาก ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามมุมฉาก เราก็เรียกด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือเรียกสั้นๆว่าฉากนะคะ ส่วนด้านสุดท้ายตรงนี้นะคะ เป็นด้านที่อยู่ติดกับมุม เราก็เรียกด้านนี้ว่าด้านประชิดมุม หรือเรียกสั้นๆว่าชิดนะคะ ข้าม ฉาก ชิด ทีนี้ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เราควรรู้นะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือมีฟังก์ชัน sin ใช่ไหมคะ ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan เวลาเราจะหาฟังก์ชัน sin นะคะ sin เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sin เซตาก็จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือพูดง่ายๆก็คือข้ามฉากนะคะ ส่วนฟังก์ชัน cos ของมุมเซตาก็คือด้านประชิดมุม หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือเรียกสั้นๆว่าชิดฉาก ส่วนฟังก์ชัน tan นะคะ tan ของมุมเซตาก็คือด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านประชิดมุม ก็คือข้ามชิด เพราะฉะนั้นเวลาเราท่องก็คือ ข้ามฉาก ชิด ฉาก ข้ามชิดนะคะ เราจะเอาความรู้ตรงนี้แหละค่ะ กลับไปแก้ปัญหาข้อเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เรารู้ด้านประชิดมุม สามสิบ องศา คือ สามสิบ เมตร นะคะ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือความสูงของต้นไม้อ่ะสมมุติให้เป็น x ความสูงของต้นไม้ตรงนี้ก็คือด้านตรงข้ามมุม สามสิบ องศาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามีด้านตรงข้ามมุมคือ x ด้านประชิดมุมคือ สามสิบ เรามีอัตราส่วนอะไรคะที่พูดถึงด้านตรงข้ามมุมกับด้านประชิดมุม คือฟังก์ชัน tan ถูกไหมคะ เราได้ว่า tan ของมุม สามสิบ องศาก็คือ ด้านตรงข้ามมุมคือ x หารด้วยด้านประชิดมุมคือ สามสิบ ก็คือ x ส่วนด้วย สามสิบ เพราะนั้นเราจะได้ว่า x ก็คือ สามสิบ คูณกับ tan สามสิบ องศา นะคะ x คืออะไรคะ คือความสูงของต้นไม้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถหาความสูงของต้นไม้ได้จากการที่เอา สามสิบ คูณกับ tan สามสิบ องศา นะคะ ทีนี้ tan ของมุม สามสิบ องศา มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จำได้ไหม มันคือ หนึ่ง ส่วน square root สาม นะคะ เราก็สามารถที่จะคิดเลขได้นะคะ สามสิบ คูณกับ หนึ่ง ส่วน square root สาม เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ หรือเราจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยการเอา square root สาม คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ square root สาม คูณ square root สาม ก็คือ สาม เพราะฉะนั้น สาม หารด้วย สามสิบ ก็คือ สิบ เราก็จะได้รูปอย่างง่ายก็คือ สิบ square root สาม หรือถ้าเราคิดนะคะ square root สาม หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เราคูณกับ สิบ เข้าไปนะคะ เราก็จะได้ สิบเจ็ดจุดสามสอง เมตร นั่นหมายความว่าต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีความสูง สิบเจ็ดจุดสามสอง เมตร โดยประมาณนะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้ามาประยุกต์เพื่อแก้ปัญหาในการหาความสูงของสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ความสูงของตึก หรือความสูงของภูเขา ประมาณนี้เราสามารถที่จะนำฟังก์ชันตรีโกณมิตินี้เข้าไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ กับน้องๆหนูๆที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติกันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ